ไม่ไม่ไม่โอเคทุกอันมาเราแข่งขันแจมค่ะ
ครับ
STAR for You
ก็เป็นงานแถลงข่าวเอ่อ
ครับผมคอนเสิร์ต Star for You Meeting Concert นะครับผมที่จะจัดในวันที่
ครับ
สอง ธันวาคมนี้ครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ประเทศไทยครับผมเวลาหกโมงเย็นนะครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างสามคนต้องบอกว่าแคมเปญ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับวันนี้เป็นวันแถลงข่าวว่าจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะเป็นการเชิญชวนนะครับผมนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพราะว่าทางการบินไทยเองเนี่ยเขาก็มีส่วนลดให้ถึงสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งเยอะมากๆนะครับผมก็มาเที่ยวกับพวกเรากันเยอะๆนะครับผมใครที่มาไม่ได้อาจจะซื้อบัตรซื้อบัตรมาหรือว่าไปเที่ยวกันต่อได้นะครับผมกับสี่คนทั้งสี่คนได้เลย
แจม
ครับก็เหมือนน้องเลยฮะก็ <laughs> โอ้โหข้อมูลแน่นมาก
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับคือคนที่มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะเอ่อมาดูคอนเสิร์ตเราอย่างเดียวนะคือทางเอ่อประเทศไทยเราก็ต้อนรับโดยการที่อำนวยความสะดวกให้เลยทางตำรวจท่องเที่ยวนะฮะมี
ครับ
อำนวยความสะดวกให้เต็มที่แล้วก็หลังจากดูคอนเสิร์ตเสร็จไปเที่ยวต่อได้เลยเป็นช่วงฤดูหนาวด้วยนะฮะ
อาครับ
ประเทศไทยมีอะไรดีๆเยอะเลยฮะอยากให้ไปเที่ยวกันเยอะๆคือจองตั๋วมาพักกันยาวๆไปเลยแล้วกัน
ครับ ใช่
อืม
ครับ
ครับก็จริงๆก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ทำให้พวกเราได้พบกับแฟนคลับชาวจีนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการร่วมมือกันอย่างที่พี่ยศบอกระหว่างภาครัฐกับเอกชนเนาะมันมีการร่วมมือให้ความเอ่อให้มันแบบสะดวกสบายมากขึ้นในการมาเที่ยวเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีเอ่อนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนเยอะมากๆนะครับก็คือยินดีเลยครับเราต่างคนต่างมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเดี๋ยวแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะต้องไปอีเวนต์เหมือนกัน
ใช่ ครับผม ครับผม
อ่ายังไงก็แต่ว่าเราขอเปิดประตูต้อนรับก่อนนะครับแล้วก็พวกเราที่ Meeting Star for You นะครับมาร่วมอีเวนต์นี้เจอกับพวกเราแน่นอนครับ
ครับ ครับ
แต่ละคนแต่ละคู่เตรียมโชว์อะไรมาแล้วให้แฟนๆชาวจีนดูบ้าง
อาก็จริงๆจะมีสำหรับผมต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับก็จะมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้ได้ดูกันแต่เรา
พิเศษจริงป่ะ
พิเศษใส่ไข่ใส่ใจด้วย
แล้วทำไมพิเศษอ่ะ
อ้าวพิเศษสำหรับผมไงเราพร้อมจะมอบกับให้ทุกคนอยู่แล้วเออ
อ๋อนี่ผมยืนยันขนาดนี้แล้วนะถามดักแล้วเนี่ย
เอ อจริงครับแต่ก็จริงๆเราก็เตรียมตัวอยากจะอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ฝากของทางฝั่งแต่ว่าอุบไว้ก่อน
เออ
ใครอยากรู้ก็ต้องมาดูในคอนเสิร์ตนะครับผมนี่สำหรับต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับเป็นไงพี่มีมาขายอะไรไหม
อาพี่แจม
จริงๆของพี่ก็ถ้า
แจม
spoil ไปก็รู้กันหมดอีกอะเอาเป็นว่ามาดูในคอนเสิร์ตดีกว่าครั้งเดียวเลย
เออ จริง ครับ
ตอนเนี้ยต้องกดบัตรกันให้ทันแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาดประสบการณ์ดีๆแบบนี้ไปเลยนะครับเพราะไหนๆก็มาถึงประเทศไทยแล้วพวกเราจัดเต็มกันให้แน่นอนนะ
จริงครับ
ยังไงก็ไว้รอดูในงานว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือว่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษอะไรมากมายเต็มไปหมดแหละ
จริง ครับ
ฝากชวนคนมาดู
อา
คนจีนทั้งชาวไทยใด
ก็ ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับที่ที่แจมบอกว่าทางแบบตำรวจท่องเที่ยวของประเทศไทยเราเองเนี่ยก็จะดูความอ่าความปลอดภัยความปลอดภัยให้นะครับผมแต่ว่าถ้าทุกคนมาในคอนเสิร์ตอะพวกเราจะดูแลความสุขให้ทุกคนเองนะครับผมก็มากันเยอะๆนะครับเมื่อวันที่สองธันวาคมนี้นะครับผมมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับผมกับ
ครับ
Star for You Meeting Concert ครับ
ๆโอเคนะ
ขอบคุณนะครับ